เผยถึงสาเหตุที่คนแก่ ยายแต๋วอุษาเสียมคำแห่งเรื่องหลานม่า เผยทำไมคนแก่ชอบส่งสวัสดีวันจันทร์ให้ลูกหลานรู้ว่ารำคาญแต่ก็ยังส่งเหมือนเดิมคำตอบที่ได้ทำพิธีกรน้ำตาไหล เข้าฉายแล้ววันนี้กับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างอาม่าที่กำลังป่วยกับหลานชายที่มาอยู่ดูแลในวาระสุดท้าย ซึ่งล่าสุดยายแต๋วอุษาเสียมคำก็ได้มาพูดถึงหนังเรื่องนี้ในรายการรอบวันทางช่องวัน ทั้งนี้ในรายการรอบวันได้มีการสัมภาษณ์ยายแต๋วอุษาเสียมคำปัจจุบันอายุ 78 ปีนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าได้พูดว่าการที่จะทำให้ลูกหลานรายล้อมได้เยอะขนาดนี้เราก็ต้องรักเขาเราเลี้ยงเขาและมีความผูกพันเมื่อเขาโตแล้วเขาก็ห่างไปแต่หากคิดถึงเราก็โทรหาเขาบางทีลูกไม่มีเวลาเขาก็บอกว่าแม่รอก่อนนะเราก็รอ อยากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้และกลับไปหาคนที่อยู่ข้างหลังบ้างอย่าให้คนที่เขารอเรานั่งรออยู่ไม่อยู่ให้รอแล้วนุ้ยสุจิราน้ำตาไหล หากมีโอกาสก็ไปดูแลกันบ้างไปดูแลคนที่ห่างบ้างอย่างคนแก่เวลาคิดถึงก็คิดถึงลูกหลานไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นเลย เราบอกทุกคนว่าเวลาเราส่งสวัสดิ์วันจันทร์วันอังคารเพื่อนบางคนเขาก็รำคาญไม่อยากส่งแต่ที่เราส่งเพื่อบอกว่า เรายังมีชีวิตอยู่เรายังคิดถึงเขาอยู่สักวันหนึ่งที่เราไม่ส่งก็คือเราไม่อยู่แล้วคนแก่ไม่มีอะไรมากหรอกคิดถึงลูกหลานแค่นั้น คนแก่ชอบส่งสวัสดีวันจันทร์อังคารมาให้ลูกให้หลานฟังยายแต๋วพูดแล้วน้ำตาไหลเลย ที่ส่งนี่ไม่ได้ส่งเพื่ออะไรหรอกส่งเพื่อให้รู้ว่าเรายังคิดถึงเขาและเรายังมีชีวิตอยู่ถ้าวันหนึ่งที่เราไม่ส่งนั่นคือเราไม่อยู่แล้ว พิธีกรน้ำตาแตกกันหมดคนที่เพิ่งไปดูหลานม่ามาอย่างกูน้ำตาไหลอีกรอบ